โอ้โหบ้านพี่เขากระทัดรัดแบบน่าอยู่มากเลยด้วย
This one and have to do this up. This one can lift up, yeah. They have hole here, yeah.
Yeah, go.
They have hole here. Lock.
อันนี้หลังบ้าน
No wood.
Laundry. Yeah, that nice. Go. มีต้องมีเครื่อง อันนี้นะ ปั่นผ้านะ เพราะว่าประเทศนี้หนาว
Mom, Star Wars.
เอ้ย บ้านน่าอยู่มากเลยค่ะ
Look, Mom, what's fish?
Yeah, look at fish.
Oh, what's that?
<laughs>
What's that? Huh?
อันนั้นต้น น่าจะลูกพลับหรือเปล่าอะโวคาโดน่ะสวนแบบสวนบ้านพี่แก
Uh-oh.
โอ้ยไม่กอดสวยงาม เนี่ยบ้านเล็กๆแบบนี้แบบมันทำความสะอาดง่ายนะ บ้านแฟนมันกว้างแล้วแบบหญ้าเยอะดูดิ สวน แกบอกว่าบ้านแกรกพะนะโอ้โหพูดน่ะ ไม้มงคล ต้นอะไรอะว่านตัวผู้อะว่านราคะตัวผู้ นี่แหละ
ขาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ข่าค่ะ
ดอกสเลเต
สเลเต บ้านพี่วันก็มีหอม โอ้ my god อะโวคาโดมีทุกบ้าน <laughs> อะโวคาโด อันนั้นอ่ะ
อันนี้ปลูกเองนะเม็ดมันอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ปลูกเองรอ
ทำไมหนูซื้อมาปลูกมันไม่ติดอ่ะ
อันถ้าอันนั้น
หนูงง
ถ้ามันอันเป็นลูกจะอร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
พันพันดีมากถึงเอามาเสียบไว้มันก็เลย
ใช่
มันขึ้นสองอันก็ถอนขึ้นถอนออก
หนูอันโอ้นี่ไงมะเขือ
เออมะเขือพี่
<laughs> ดูว่าบ้านเพิ่นรกพะนะสะอาดคักสะอาดแน่
ถ่ายไปถ่ายไปพี่พายดูอยู่มะเขือเมื่อกี้
เออ อันหนูก็เอาใบบัวบกมาเหมือนกัน โอ้หนักพริกเพิ่น
Today ฮะ How's school today?
มงคลนะคะเด้อใครๆก็มีอะโวคาโด มีเราคนเดียวที่ปลูกไม่ติด
Friend?